สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อที่อยู่ทางบ้านแล้วก็น้องๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะแม่ดาด้า
ค่ะ วันนี้นะคะแม่ดาด้าจะมานำเสนอกิจกรรมทำน้ำแข็งไสค่ะเด็กๆ
ว้าว น้ำแข็งใสเด็กๆรู้จักน้ำแข็งไหมคะ นี่น้ำแข็ง
ใช
น้ำแข็ง่เป็นยังไงคะ ร้อนหรือเย็น
เอ๊ะร้อนหรือเย็นนะ
ตอบสิ ใช
เด็กๆทราบไหมเอ่
น้ำแข็งมีความ
ย เย็น
เย็นนะคะ
ใช่ค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะมีกิจกรรมทำน้ำแข็งไสกัน เป็นกิจกรรมภายในครอบครัวนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เด็กๆสามารถทำได้ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวแม่ดาด้าจะ แนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ แต่ถ้าทางบ้านของใคร มีอุปกรณ์ไม่ครบก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ดาด้าจะบอกวิธีนะคะว่าเราสามารถนำอะไรมาดัดแปลงได้บ้างนะคะ
ใช่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วก็หยุดวิดีโอเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็เบรกเพื่อที่จะไปเตรียมอุปกรณ์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเปิดวิดีโอแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อุปกรณ์หลักๆก็จะมี
ค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเด็กๆ น้ำแข็งค่ะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งเราสามารถใช้เป็นแบบก้อนใหญ่แบบที่แม่ดาด้ามีนี่ก็ได้นะคะ หรือบ้านใครมีก้อนเล็กก็ได้นะคะ
แล้วนี่อะไรคะคุณแม่
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องบดน้ำแข็งนะคะ
ว้าว หน้าตาน่าสนใจมากๆเลยนะค่ะ
ใช อันนี้เด็กๆทำเองได้เลยนะ ให้คุณแม่ช่วยดูแลในเรื่องของ การกดนะคะ แต่เด็กๆสามารถที่จะใช้กล้ามเนื้อมือนะคะ ออกแรงเพื่อกดน้ำแข็งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำแข็งเวลาออกมาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วที่เราเห็นข้างหน้านี้มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งนะคะ ที่เราเอาไว้ใส่ในน้ำแข็งใส ที่แม่ดาด้าหาได้นะคะ ที่เตรียมได้ก็จะมีวุ้นมะพร้าว ค่ะ
รู้จักกันไหมคะเด็ก
สับปะรดเชื่อม
ๆว้าว
ช่วยย่อยนะคะ สับปะรดนี้ แล้วก็จะมี ธัญพืช ในนี้ประกอบด้วยลูกเดือย แล้วก็ อะไรคะแม่ตุ๊กข้าวโพด
ข้าวโพดค่ะ
แล้วก็มีถั่วแดงด้วย ก็จะมี มัน นี่นะคะ เป็นมันเทศก็ได้ มันญี่ปุ่นหวานก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ทางบ้านเรามีเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย จะเป็น นมข้นหวานนะคะ เอาไว้โรยบนน้ำแข็งใสของเรา แล้วก็มีน้ำหวานด้วย นี่ค่ะ น้ำหวาน
สีสันสดใสจะเพิ่มความน่าสนใจแล้วก็ความน่ารับประทานนะคะ
ใช่ค่ะ สีแดง สีเขียวได้หมดเลยค่ะ
ที่บ้านเด็กๆมีอันนี้ไหมเอ่ยโทษนะแม่
ค่ะ
แม่แนน <laughs> นมโรงเรียนหรือนมใดๆก็ได้ที่น้องๆรับประทานนะคะจะได้ช่วยเพิ่มพลังงานแล้วก็คุณค่าทางอาหารให้กับเด็กๆด้วยนะคะนมมีโปรตีนช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเติบโต
ใช่ค่ะ แล้วก็มีท็อปปิ้งโรยด้านบนอีก นี่ค่ะ อันนี้ที่แม่ดาด้าหาได้ก็จะมีคอนเฟลก มีประโยชน์เช่นกันนะคะ ทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งหมดเลยเป็นอะ
ว้าวอยากทำกันหรือยังคะเด็กๆนี่แล้วเดี๋ยวเราจะให้แม่ดาด้าสาธิตให้ทำดูก่อนนะคะ
ค่ะ อยากแล้วค่ะ แล้ว ค่ะ
แล้วเราก็จะมาให้เด็กๆนะคะคนไหนที่หยิบจับได้ก็จะให้ทำหยิบได้ด้วยตัวเองเด็กๆจะได้มีโอกาสในการเลือกนะคะว่าเราอยากจะเติมให้เรากินอะไรดีหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าหากว่าลูกยังทานอะไรไม่เป็นนะคะอาจจะเป็นส่วนเช่นเด็กบางคนไม่ชอบรสเปรี้ยวของสับปะรดเราก็อาจจะให้ลูกนิดนึงก่อนเพื่อจะให้ลองชิมนะคะการเพิ่มเติมรสชาติแปลกใหม่ให้ลูกไปเนี่ยจะทำให้เขาได้เรียนรู้รสชาตินะคะเพิ่มประสาทสัมผัสให้เขาสมองเนี่ยได้พัฒนาด้วยนะคะคุณแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเราเติมคำศัพท์ได้ด้วยเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าข้าวโพดไหนพูดสิลูกข้าวโพดอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ
ข้าวโพ ด ค่ะ
เอาละน่าสนุกจังเลยเดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันในขั้นตอนต่อไปค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะเด็กๆ ตักน้ำแข็งนะคะ ใส่เข้ามาในเครื่องปั่นน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวให้พี่ซันมานช่วย จับ พี่ซันมานช่วยตักนะคะ ใส่เข้ามา ตัก เก่งมากค่ะ
ถ้าเกิดว่าขั้นตอนไหนที่เด็กช่วยได้ก็ควรให้ลูกได้ช่วยนะคะ
เราก็ ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดว่าขั้นตอนไหนมีเสียงดังหรืออะไรเนี่ยเราจะต้องบอกลูกให้รู้ล่วงหน้าก่อนนะว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดสวิตช์แล้วมันจะดังปื๊ดเพื่อเป็นการเตรียมไม่ให้ลูกเนี่ยตกใจมากเกินไปนะคะ
ค่ะ ต่อไปเมื่อเราใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เปิดสวิตช์เครื่องปั่นเลย แล้วแม่ดาด้าจะเป็นคน บดน้ำแข็งไสนะคะ อันนี้อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ เด็กๆ เด็กๆจะต้องตื่นเต้นแน่ๆเลย เริ่มแล้วนะ
<laughs>
1 2 3
โอ้ เป็นฝอยละเอียดเลยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ปิดเครื่อง เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำแข็งนะคะลงมาในถ้วย อ้อลืมไป พี่ซันมานลืมใส่ท็อปปิ้งพี่ซันมานจะใส่อะไรดี สับปะรดนะคะใส่อันนี้
พูดได้นะคะ
โอเค คอนเฟก
<laughs> คอนเฟกไว้สุดท้าย
แม่ ใส่ลูกเดือย1-2 ช้อนเลย
ธัญพืช
แล้วก็สับปะรดด้วยไหม สับปะรดด้วยนะสับปะรด1ช้อนเอา2ช้อนเลยเนาะ
เอาครับ
แล้วก็วุ้นมะพร้าวด้วยใช่ไหม ใส่วุ้นมะพร้าว นี่ค่ะเป็นท็อปปิ้ง
นี่ เราเป็นเจ้าของร้านเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได
ใช่
้
เด็กๆเลือกนะคะเสร็จแล้วแม่ดาด้าก็จะตักน้ำแข็ง ใส่มา ใน นี่ค่ะ
ฮาบิบจะขอถ้วยหนึ่ง ขอถ้วยหนึ่ง
<laughs>
นี่ค่ะเด็กๆเราก็เอาช้อนกดนิดนึงนะคะให้เป็นลูกกลมๆสวยๆเลย นี่ค่ะได้แล้วเสร็จแล้วนะคะเด็กๆขั้นตอนต่อไป เราจะใส่น้ำหวาน วันนี้แม่ดาด้าก็มีน้ำสีแดงนะคะแล้วก็น้ำมะลิ
ใส่นม
สีขาวกลิ่นมะลิ
น้ำกลิ่นมะลินะคะน้ำหวานกลิ่นมะลิ
ใส่สีแดงลงไปก่อนเลยนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย้
โอ สีสันสดใสเห็นจ้า
ซันมาใส่นมโรงเรียนไหมครับหรือจะใส่นมข้นหวาน เดี๋ยวให้พี่ซันมานนะคะโรยนมข้นหวานด้วยตัวเอง ขั้นตอนนี้เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ พี่ซันมานโรยเลย บีบ
สูงสูงหน่อยค่ะลูก สูงสูงหน่อย
ยกขึ้นสูงหน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็นการออกกล้ามเนื้อมือด้วยนะคะออกแรงในการบีบพอแล้ว
ใช่ใช่
เก่งมากเลยแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งโรยด้านบนนะคะ
ว้าว หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ซันมัน โรย คอนเฟลก ว้าย
<laughs>
เทเลย เอาช้อนใหญ่
ข้อสำคัญของการทำกิจกรรมเกี่ยวกับอาหารคือการล้างมือนะคะ
ได้ไหมลูก
ก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมนี้ทุกคนล้างมือกันเรียบร้อยหมดแล้ว
ตักขึ้น ตัก วายหกหมดแล้ว แม่ดาด้าทำ
น้องอยากกินแล้ว น้องฮาบิบอยากกินแล้ว
หนึ่งถ้วยครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะ น้ำแข็งใสของเรา
ว้า
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ว ไหนลองชิมหน่อยสิคะอร่อยหรือเปล่า
เข้าไปใกล้ๆเลย
หนึ่ง สอง สาม โอ้โห คำโตเลย ระวังมันเย็นจี๊ดขึ้นนะ เป็นไงคะลูก
กระดาษ
โอเค งั้น
ครับ
น้องฮาบิบทำเองแล้ว
น้ำแข็งใส
หน้าตาดีนะ
เราจะกินแล้ว
ทำลายใหญ่แยว
ไปกินได้
ไหนตักมัมตัก
ลองชิมสิ อร่อยหรือเปล่า
ชื่นใจ โอ้เย็นเย็นเย็น
อร่อยมาก ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมทำน้ำแข็งใสในวันนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าครอบครัวของเด็กๆนะคะ จะสามารถนำกิจกรรมในวันนี้นะคะ ไปปรับใช้กับครอบครัวของตัวเองนะคะ และพบกันใหม่ในกิจกรรมถัดไปค่ะ บ๊ายบาย